สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่ชอบดูซีรีส์จีนนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะทาง Tencent Video นะคะก็มีเรื่องราวของซีรีส์จีนแนวต่อต้านยาเสพติดนะคะกำกับการแสดงโดยคุณเกาคุนซูค่ะแล้วนำแสดงโดยคุณจางซ่งเหวินนะคะซึ่งเป็นดาราเจ้าบทบาทมากๆเลยนะคะเป็นรุ่นใหญ่แล้วค่ะแล้วก็นะคะคุณเย่าซือเหวยหรือว่าคุณแอนนาเบลนั่นเองนะคะเธอเป็นนางเอกที่เท่มากๆเลยอะหวานว่าอีกประมาณไม่เกินสองปีอะจะต้องมาแน่ๆเลยนะคะคำว่ามาก็หมายความว่ายืนอยู่แบบแถวหน้าของวงการบันเทิงจีนนะคะเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยค่ะเพิ่งจะเข้ามาในวงการแสดงละครในปีช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เองนะคะแต่ก็ถือได้ว่ามีค่ายที่แบบให้การสนับสนุนที่ดีสำหรับ คุณอันนาเบลค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไปเนาะสำหรับแนวนี้นะคะละครต่อต้านยาเสพติดเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมในตลาดซีรีส์เมืองไทยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยอ่ะมันอยู่ใกล้กับพวกเราค่อนข้างเยอะนะคะโดยเฉพาะตอนนี้เออไปเจอข่าวมานะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่าน่าตกใจอยู่นะคะที่มีการเพิ่มปริมาณของสารเสพติดนะคะอย่างพวกยาบ้าอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมเออก็แบบมีความเป็นห่วงนะคะกับสังคมในประเทศไทยว่าน่าจะมีอันตรายมากขึ้นเพราะว่าขนาดกฎหมายนะคะที่เคยมีมาประมาณว่าห้ามเลยเนี่ยนะคะก็ยังมีคนฝ่าฝืนแล้วก็มีคดีนะคะฆาตกรรมเกิดมามากมายเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินไปซื้อยาเสพติดอะไรแบบนี้นะคะก็ขอให้ ทางผู้ใหญ่นะคะที่มีโอกาสในการที่จะเป็นผู้ออกนโยบายต่างๆก็คิดถึงเยาวชนแล้วก็คิดถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะของสังคมให้ให้มากๆนะคะ <laughs> ถ้าเราเปรียบเทียบกับในซีรีส์หรือในละครอะไรแบบนี้นะคะการที่บางครั้งแล้วแบบมีออกนโยบายอะไรออกมาแล้วเป็นการอวยอ่ะเป็นการเอื้อนะคะต่อการทำธุรกิจสีดำบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าแบบท่านผู้นั้นน่ะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าถ้าเราดูอย่างซีรีส์ใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้อำนาจไปในทางนั้นนะคะนี่เรากำลังพูดถึงละครอยู่นะคะ <laughs> เอาแล้วค่ะกลับมาที่เรื่องนี้นะคะเรื่องนี้ค่ะเรื่อง The Hunter นะคะจะมีเพียงแค่สิบแปดตอนเท่านั้นนะคะแล้วก็ คนไทยรอชมกันได้ที่ วี ที วี Thailand นะคะก็อยากจะให้เข้ามามากๆเลยค่ะเพราะว่ามันมีเพียงแค่สิบแปดตอนนะคะก็ดูเอาไว้ว่าโอ้โหค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำงานกันอย่างหนักนะคะเพื่อที่จะจัดการกับไอ้บุคคลเหล่านี้ที่แบบเออมาร่ำรวยด้วยการค้าขายยาเสพติดนะคะทำให้คนขาดสติอะไรแบบนี้ซึ่งองค์กรพวกนี้มันก็จะเป็นองค์กรใหญ่เพราะว่ามันมีเงินเยอะนะคะสำหรับเรื่องนี้จะออนแอร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะแล้วก็นำแสดงโดยดาราเจ้าบทบาทรุ่นอาวุโสแล้วนะคะคุณจางซ่งเหวินแล้วก็มีเนี่ยแหละค่ะคุณอันนาเบลอย่างที่หวานบอกไปนะคะสำหรับเรื่องนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของตำรวจค่ะแล้วก็การต่อต้านยาเสพติดนะคะ แล้วก็อาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะจากยาเสพติดนั่นแหละในแง่ของเนื้อหานะคะก็เรียกได้ว่า คุณเกานะคะคุณเกาซุนซูเนี่ยเป็นผู้ที่ มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำละครแนวต่อต้านยาเสพติดมาแล้วนะคะประมาณสองเรื่องค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่ามีคำแซวๆในวงการบันเทิงจีนด้วยนะว่าเขานั้นเป็นผู้กำกับนะคะเป็นตำรวจมากำกับละคร <laughs> เพราะว่ามักจะทำละครในด้านนี้แหละค่ะด้านที่เกี่ยวกับตำรวจนะคะก็มีการล้อเลียนคุณเกามานะคะเรามาดูเรื่องย่อกันก่อนค่ะเรื่องย่อเป็นอย่างไรนะคะก็คือในเมืองชายฝั่งทะเลอันเงียบสงบของเมืองซานผิงนะคะกองกำลังต่อต้านยาเสพติดเนี่ยก็ได้ยึดยาบ้าชนิดใหม่ขึ้นได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะมันเป็นแบบอุบัติเหตุแล้วไปแบบโอ้โหบังเอิญมากๆเลยนะคะระหว่างปฏิบัติการเนี่ยทั้งขนาดแล้วก็ความบริสุทธิ์ของยานั้นเรียกได้ว่าหาได้ยากมากๆค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสาธารณะของซานผิงนะคะซึ่งก็คือตำรวจนั่นแหละก็เลยเริ่มการสืบสวนสอบสวนทันทีเลยนะคะนี่ด้วยประสาทสัมผัสด้านกลิ่นอันเฉียบขาดแล้วก็ไหวพริบความเข้าใจอันแหลมคมของตัวนางเอกค่ะเจ้าโหยหนานนะคะซึ่งเป็นตำรวจหญิงนะคะก็เก่งมากๆคืออาชีพก่อนของนางเอกคือเป็นทหารค่ะจากนั้นเปลี่ยนจากทหารมาเป็นตำรวจนะคะแล้วก็มาค่ะมาสืบเรื่องนี้ค่ะแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของกลิ่นนะคะกลิ่นที่แบบเออเหมือน พูดไปแล้วก็เหมือนสุนัขเนาะที่แบบดมกลิ่นยาเสพติดแต่ว่านางเอกของพวกเราก็จะมีคุณสมบัตินั้นนะคะดังนั้นแล้วนะคะเป้าหมายมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าจริงๆในบัญชีดำของของตำรวจเนี่ยเขาก็มีแหละว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นหวงจงเหวยค่ะซึ่งทำธุรกิจทางด้านเคมีนะคะมีโรงงานเคมีแต่ว่าตอนจดทะเบียนเขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นโรงงานผลิตไอสารยาเสพติดนะคะเขาก็แค่บอกว่าเป็นโรงงานผลิตสารเคมีนะคะอย่างอื่นไปนะคะทีนี้ด้วยความ ลึกลับซับซ้อนนะคะของกระบวนการที่แอบแฝงนะคะมีโรงงานที่จดทะเบียนถูกต้องแต่ว่าก็ไม่ได้ผลิตสารเคมีอื่นๆที่มันสุจริตดันมาผลิตไอเนี่ยค่ะแอบผลิตนะคะไอยาเสพติดนะคะก็ทำให้นะคะทางด้านของเจ้าโยหนานนะคะก็ต้องเริ่มต้นค่ะวางแผนที่จะเข้าไปสืบให้ได้นะคะกับไอ้โรงงานของคุณหวงจงเหวยเนี่ยแหละค่ะดังนั้นนะคะพอพุ่งเป้ามาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ว่าหวงจงเหวยนั้นเขาจะไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะคะก็ได้กลิ่นอยู่เสมอสำหรับนางเอกของพวกเราค่ะแน่นอนว่าต้องมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะคะคอย support นะคะหวงจงเหวยอยู่เช่นกันแต่ว่านางเอกของพวกเราก็ต้องขุดหาเบาะแสจนค้นพบความจริงนะคะแล้วก็เร่งรีบไปจับกุมเขาโดยไม่ลังเลใจเลยแต่ว่าไปทีไรมันก็จับไม่ได้สักทีนะคะแต่ก็ถือได้ว่านะคะเจ้าโยหนานนั้นก็เป็นตำรวจหญิงแล้วก็ที่แบบว่ามาสุดๆค่ะปะฉะดะนะคะกับแก๊งผลิตแล้วก็ขายยานี่แหละค่ะ ณจุดนี้นะคะเราก็ต้องมาดูกันว่าตำรวจกับผู้ร้ายนะคะก็เหมือนกับแมวกับหนูอะค่ะแมวไล่จับหนูอะไรประมาณนี้นะคะเป็นเกมประมาณนี้แหละค่ะก็เรียกได้ว่านะคะก็ยังคงมีสไตล์นะคะของผู้กำกับอย่างคุณกาวเนี่ยแหละค่ะทั้งเนื้อหาของภาพนะคะก็จะใช้สีที่มันค่อนข้างจะยังไงดีล่ะไอ้ธุรกิจนี้มันก็ต้องเทาๆใช่ไหมมันก็ภาพก็จะต้องมาเทาๆมืดๆนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ต้องไล่ตามความจริงค่ะนอกจากนี้แล้วก็ เขาบอกว่าจะสื่อนะคะถ่ายทอดให้เห็นถึงความรู้สึกจริงๆของชุมชนด้วยอ่ะว่าอย่างที่ที่มันเป็นชุมชนแออัดเนี่ยก็จะเป็นจุดนะคะที่พวกผู้ร้ายอย่างคำว่าผู้ร้ายก็คือแบบเออจะส่งยาไปให้ขายอะไรแบบนี้นะคะสำหรับ ชนชนชั้นที่เขาเรียกว่าอะไรใช้แรงงานอีกทีหนึ่งนะคะณจุดนี้ก็โอเคมันก็เรียวเนาะใกล้เคียงกับแบบชีวิตเรื่องราวของความเป็นจริงแล้วก็ถ่ายทอดออกมาผ่านทางละครนะคะซึ่งเขาก็มีการการันตีว่าไอ้ฉากที่จะได้เห็นนะคะ ในเรื่องนี้ก็จะเหมือนกับฉากจริงในชีวิตจริงในสังคมจริงๆเนี่ยแหละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ต้องเอ่อคนที่การันตีได้ว่าเรื่องนี้จะสนุกก็น่าจะเป็นชื่อของผู้กำกับนะคะคือคุณเกาชุนซูนี่แหละค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะใครๆก็แซวเขาว่าในวงการบันเทิงจีนว่าเขานั้นเหมือนเป็นตำรวจมากำกับละครเองนะคะ <laughs> ทีนี้แล้วนะคะก็เลยต้องมารอชมกันว่าเรตติ้งนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะคือในประเทศจีนน่ะเขาชอบดูกันนะแนวแบบนี้นะคะส่วนสำหรับตลาดต่างประเทศถ้าไม่ใช่ดาราแบบแนวไอดอลแบบว่าหล่อๆมีเพลงหรือว่าหล่อๆแล้วแล้วติดชาร์ตอะไรแบบนี้มักจะไม่ค่อยมีคนดูกันนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นแนวที่ค่อนข้างจะสร้างสรรค์แล้วก็สร้างความเตรียมตัวให้กับพวกเราในการที่จะป้องกันนะคะให้รอบด้านเลยไม่ให้สิ่งเสพติดนั้นมันเข้ามาในชีวิตประจำวันของพวกเราได้ในครอบครัวของพวกเราได้นะคะสำหรับจางเหล่าซือนะคะหรือว่าคุณจางซ่งเหวินนั้นก็ได้รับการนับถือในวงการบันเทิงจีนมากเลยนะคะก็เป็นดาราอาวุโสค่ะมารับบทตัวร้ายนะคะโอ้ทักษะเข้มก็ต้องมารับบทตัวร้ายอย่างนี้ละค่ะ <laughs> เรียกได้ว่านะคะจุดเด่นของตัวละครนะคะก็คือตัวร้ายของการแสดงออกมาของคุณจางซ่งเหวินเนี่ยแหละค่ะคือแสดงออกถึงความความเย็นชานะคะเงินคือที่หนึ่งความโหดร้ายในจิตใจนะคะคือคนที่ทำแล้วก็ผลิตพวกนี้ได้ก็ต้องเป็นคนที่มีความเหี้ยมอยู่ในระดับหนึ่งนะคะก็คือประมาณว่าครอบครัวของตูเนี่ยคงไม่มีใครใช้ไม่ได้ผลิตมาเพื่อให้ลูกหลานของตัวเองได้กินแต่ว่าผลิตเพื่อเอาเงินนะคะขายไปให้คนคนอื่นๆได้กินอะไรนั่นเองค่ะซึ่งคนนี้นะคะคุณจางซ่งเหวินนั้นสามารถจะร้ายได้ในรูปแบบของของคนที่ไม่ต้องมีหนวดมีเขาอะค่ะเพื่อนๆคือเป็นคนหน้าตาที่น่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นผู้ร้ายนั่นเองค่ะ ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่านับถือนะคะ เขาเล่นได้ดีค่ะ แต่จริงๆแล้วก็มีความโหดเหี้ยมอยู่ในจิตใจนะคะมุมมองของการเล่าเรื่องหลักของซีรีส์นะคะ ก็จะต้องเริ่มต้นจากการปูทางว่านางเอกของพวกเรานั้นเป็นอะไรมายังไงนะคะ จากทหารเปลี่ยนเส้นทางมาเป็นตำรวจนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องมีปมชีวิตในรุ่นของพ่อนั่นแหละค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ รุ่นพ่อนะคะของนางเอกเนี่ยเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้ที่เป็นทำนักเอ่อเป็นนักธุรกิจแหมจะเรียกว่าทำนักธุรกิจ <laughs> เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยมากนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ก็เกิดนั่นแหละนะคะ เกิดปัญหาขึ้นมานะคะ ในครอบครัวในตระกูล แล้วก็มันก็เกี่ยวกับยาเสพติดก็เลยทำให้นางเอกนั้นมีปมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของทักษะการแสดงนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเรียกว่าเป็นน้องใหม่แหละเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่เองนะคะ สำหรับแอนนาเบลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องให้เวลาเธอนิดนึง แต่ว่าด้วยด้วยความเท่นะคะของของเธอหวานว่ามาแน่ๆค่ะ <laughs> เป็นแนวนางเอกเท่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องรอดูนะคะ ความสามารถของเธอในเรื่องนี้กันนะคะ มีเพียงแค่ สิบแปด ตอนเท่านั้นเองนะคะสำหรับผู้ที่มาเขียนนะคะ บทละครของเรื่องนี้ก็คือคุณเกาฮั่นค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะเขาในเรื่องที่ผ่านๆมานะคะ ก็ เรื่องที่เขาเขียนนะคะ ก็ไม่ค่อยจะโดนใจผู้ชมมากนักนะคะ เรตติ้งที่พิสูจน์ผลงานการเขียนบทละครของเขาในเรื่องที่ผ่านมานั้นไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วณจุดนี้เดี๋ยวเราต้องมามาดูกันค่ะว่าในการที่คุณเกาฮั่นนะคะ ได้มาเขียนบทละครเรื่องนี้แล้วมา ทำงานกับคุณเกาซุนซูนะคะ เอ๊ะแซ่เกาทั้งคู่เลยอ่ะ <laughs> เออนะคะแซ่เกาทั้งคู่เลย สองเกานี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าผู้กำกับถือว่ามือทองสุดๆในแนวของต่อต้านยาเสพติดเลยนะคะ ก็ต้องคุณเกาซุนซูก็คงจะดูเนาะดูสคริปต์เนี่ยแหละค่ะอย่างระมัดระวังเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาเป็นผู้กำกับอยู่เป็นหัวหน้าทีมอยู่นะคะ director อยู่นั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าอืมก็คุณเกาฮั่นนะคะ ก็มาได้พิสูจน์ฝีมือการเขียนบทละครในเรื่องนี้นะคะ ว่าจะเรตติ้งเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จากที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในในเรื่องไหนที่เขาเคยเขียนมาเลยนะคะ ทุกทุกผลงานค่ะ เป็นโอกาสทั้งนั้นนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ใครชอบแนวนี้ก็รอติดตามชมกันได้ที่ วี ที วี Thailand ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ